เป็นแบบนี้ทุกที่เลยพอให้ไปถึงแล้วไม่เคยมาตรงเวลา ทุกที่นี่ตลอดเลยนี่ ไม่มาที่จะมาจ้าพอ
มัน
พอให้ไปเลยปันนี้ทุกที่ ไปแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวเลยป่านนี้ยังไม่มาที่ไปแต่ว่าเช้านู่น พอแม่ไปกันว่าแรงแล้ว เดี๋ยวมาต้องจัดการนักทีจัดการให้เด็ดขาดที
จริงอะไรแม่เออเวลาแม่ให้พอไปพอเป็นพันนีทุกที่พอกลับบ้านมาแม่ต้องเอาให้นักนะนี่ใส่เสี้ยนี่พอนี่
เออนั่นแหละที่เขาแม่ไปบริษัทเอ็ดนี่เนี่ยพออ้างว่าไม่ได้เที่ยวไหนไม่ได้เที่ยวไหนพอไปถึงเลยตาป่านนี้ยังไม่มาที่
วันนี้เป็นไงเป็นกันแม่อย่าไปยอมนะ
เออแม่ไม่ยอมอยู่แล้ว แม่มันไล่อ้นแล้วนี่
โอเค นู่นแม่นู่นมาแล้ว
เพื่อเองให้หนักไปแป๊บเดียว ให้หนักกับวันเที่ยงกลับไปป่านนี้อ่ะ
เองใจเย็นๆนะ เองฟังเหตุผลกันก่อนนะ
ให้พ้นได้ไง
ก็เราเที่ยงกับเพื่อนอยู่เลย
เองเต็งไรกับเพื่อน
มันบอกว่าเมียมันช่วยว่า ใครที่ไปย่อมาเอง เที่ยงกันตั้งแต่เช้านู่นเที่ยงกันจนจนถึงค่ำเลยเป็นใครใครที่ไปย่อมมันที่ไปย่อมเพื่อมันไปบอกว่าเมียมันช่วยว่าซึ่งเราไปย่อมเพื่อ
อืม
ฮะ ยอมได้เรื่องแบบนี้ ตายเมียมันช่วยว่าเมียฟังเราไว้ในดินไว้เงอะเมียฟังเราไว้ในดินไว้เงอะ ถ้าเรื่องอื่นเรายอมทุกอย่างเองแต่มาบอกว่าเมียมันช่วยว่าเรายอมไม่ได้ เองเข้าใจเราใช่ไหม
อืม
แม่เรากลับตั้งแต่ตอนเที่ยงดู
ตัวเอง
จริงเลย
อ๋อไปไปกินข้าวก่อนวันนี้เองคงเหนื่อยมามาก ไปข้าวกินข้าวก่อน
อะไรอะแม่บอกว่าจะจัดการขัดเด็ดขาด